ที่ ต้องการที่จะเยี่ยมชมหรือว่า record ข้อมูลผ่าน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ของ YouTube ไปให้นะครับว่าจะเป็นลิงก์นี้
ส่งให้พี่ตุ้มส่งให้พี่ตุ้ม
อ่าอ่าอันนี้อ่า มันจะถามว่าทุกคนน่ะยินดีกดไลค์ไหมก็ต้องยอมนะครับถ้าไม่ยอมเนี่ย ก็จะถูกออกจากห้องไปนะครับนะผมข้างบนของ YouTube นะครับก็จะมี copy streaming link นะครับ เราก็มีหน้าที่ copy link แล้วก็ส่งให้เข้าไปในไลน์กลุ่มของคนใดคนหนึ่งก็ได้นี่ตัวอย่างผมจะ copy link แล้วก็ส่งไปให้ น้องกวางนะครับแล้วก็ผมจะลอง copy link ไปให้พี่ตุ้มเพื่อจะให้พี่ตุ้มลองเข้าในส่วนของ YouTube นะครับว่าในมุมของ YouTube เนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปเขาจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้ห้องทั้งหกห้องก็เข้าเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
หก
เอ่อ
หกห้องเหรอห้องเดียว
หกห้อง
ทำไมหกห้องอ่ะ
ก็หกคนไงตอนนี้นะ
อ๋อ ห้องที่หนึ่ง
มีห้องห้องห้องที่สองนะฮะใครอยู่ประจำห้องสอง
นี่ กับ
กับใคร
น้องเอ
กับน้องเอ กับน้องเอน้องเอยืนอยู่
ไหนเอ
เอ
เออยู่
เอ
ยืนอยู่เออยู่ในห้องนั้นน่ะเมื่อกี้เนี่ยเห็น
ที่ห้องแล้วเมื่อกี้
เอ ไม่ลองเข้าหรอครับไม่มีคอมหรือว่ายังไง
มีมีมีอยู่ตรง
ในห้องนั้นมีอยู่
ในห้องนั้นมีอยู่เอก็เข้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวถึงตอนที่ตัวเองเป็นแอดมินจะได้ จัดการได้
เอเออยู่ในห้องนั้นไหม
อยู่ไหม
เมื่อกี้เห็นแล้วแบบ
ไม่ใช่ค่ะเห็นแวบๆแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วค่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในห้องเทพแล้วค่ะ
ออกไปแล้ว น่าจะไปห้องเขาแล้วมั้ง
เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไป
ครับ
test กับเครื่องของเอทีหลังอ่ะ
ไม่ ไม่ไปพร้อมกันน้องไอพี่เขาไปไหนแล้วอ่ารูมสาม
เอางั้น test ทะลุสามก่อนก็ได้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดให้เดี๋ยวไปเปิดให้แป๊บนึง
โอเค
อ่าก็แป๊บหนึ่งโอเคเอาเปิดเปิด เปิดไว้เพื่อที่จะให้เขาเข้ามาพร้อมกันเลย อ่ามันมีสามสี่ ห้าหก มันจะต้องมีทั้งหมดหกห้องใช่ไหม
หกห้องครับ
หกห้องอ่านี่คือห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่งคือเนี่ยคนสวยประจำห้อง
อ่าที่ที่ประธานนั่งอยู่ในห้องที่หนึ่ง
อ่า อันนี้ห้องที่หนึ่ง อ่าตัวของโค้ดที่เป็นห้อง
น้องเอ
อ่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันพัฒนาครูดีไหมครับ
ตัวที่มาที่ห้องเพื่อนนะคะ เวลาช่วงบ่าย จะ
หรือว่าสคบส
สคบสดีกว่า
ออกมาแล้วแต่ตัวลูก
สคบสสคบส
ว่าเออห้องนั้นก็โอ
ห้องที่สอง
แล้วก็
แต่งั้นหนูมาแล้วหนูข้างล่างนะเดี๋ยวหนูดูที่จากห้องนั้นนะคะ
วิชาการ ครั้งที่สอง
ห้องที่สอง
ครั้งที่
เดี๋ยวก็มาเดินมาก็จะเขามาจากโน้ตบุ๊กเขาบอกว่าเครื่องมันไม่
สองห้อง ห้อง ห้องที่สอง ไอห้องที่ที่ห้องใครก็ห้องมันอันนี้ห้องที่หนึ่งนะครับผมจะแก้ห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องที่หนึ่งห้องหนึ่งหรือห้องที่หนึ่งที่
ห้องที่หนึ่ง
ห้องที่หนึ่งอ่าผมก็จะขึ้น wording ของของแอดมินประจำห้องไว้เป็นอย่างนี้เราจะได้ทำไว้เหมือนกันนะครับว่าเป็นสคบสวิชาการครั้งที่สอง ของแต่ละคนก็เป็นห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามไปนะครับตอนที่ที่เข้าเป็นแอดมินแล้วนะ อ่า
Room สองเครื่องค้างอยู่ครับ
โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยว อ่ารอคือตอนแรกว่าจะไล่ไปทีละห้องตอนนี้ผม
ไปห้องสาม
อ่าพี่ตุ้มได้ทดลองไลฟ์แล้วนะครับโอเคไหมพี่ตุ้ม
โอเคโอเคโอเค
อ่าโอเคนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ลิงก์ของ YouTube มันก็จะเป็นลิงก์ใหม่อยู่เรื่อยนะมันไม่ใช่ว่า
อ่าอ่า
ลิงก์นี้เราจะเป็นลิงก์นี้ตลอดไปก็ก็ไม่ใช่นะครับอ่า อ่าเสร็จแล้วเนี่ยอ้าวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เพราะว่ามันจะต้องมีขั้นตอนการถ่ายรูป
มองกล้อง
ถ่ายรูป
ทุกคนเปิดกล้อง
เขาบอกให้ให้ทำอะไรบ้างถ่ายรูปเวลาจะถ่ายรูปอะถอดแมสไม่ใช่เหรอ
เปิดแมสค่ะ
อ่า พี่ตุ้มบอกว่าให้ถอดแมสยิ้มเจ <laughs> ถอดแมสมอนถอดแมส
เขาอยู่ในห้องเดียวกันเสมือนเสมือนว่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็มองกล้องของใครของมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นห้องผู้จัดการก่อน
มองกล้อง
เปลี่ยนห้อง ของเราเป็น background ดำใช่ไหม ขั้นแรกเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น
ใช่
background ของเราก็คือดำ
โอเค
โอเค Are you ready?
ยิ้มกันเบื่อ
Look your camera, smile. Mm, okay, good.
นะหนึ่งสองสาม
One, two, three. อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่าเปิดแมสได้
ตอนตอนขั้นตอนนี้นะ
พี่เอมาแล้วพี่เอมาแล้ว
โอเคเข้าได้ยัง
กำลังเปิดคอมเครื่องเครื่องมันค้างอยู่
โอเค อ่า
ไปห้องสามกันเลยไหม
อ่ารอน้องไปพอไหมหรือว่ายังไง
เอาเดี๋ยวห้องสองไม่เป็นห้องสุดท้าย
มีมีอ่าในในเบื้องต้นนี่มีใคร
เจนพี่เจน
อ่ะมีใคร
ไอ้ live streaming ใน YouTube อะถ้าลองใช้บัญชีของแต่ละคนเข้าในห้องย่อยนะพอถึงตอนที่มันให้กรอกรหัสผ่านอะมันจะกรอกมันจะบอกว่า password incorrect ไม่รู้ทำไม
ไม่คืออย่างนี้พอพอ live streaming เลยนะนะมันจะมีอีเมลของของของอ่า ของอาจารย์มีนาของอาจารย์ชวลิตของอะไรใช้อีเมลนั้นเลย
ใช่ใช้แหละแต่คราวนี้มันให้กรอก
นี่แท็บอะไร
อีกรอบนึงอ่ะพอกรอกปุ๊บใส่รหัสผ่านอ่ะมันกลายเป็นว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้อง
นะ อ๋อไม่ใช่ดิเพราะว่าตอนที่เราตอนที่เราเป็นแอดมินน่ะ ตอนที่เราแอดเข้าแอดมินน่ะเราจะเข้ายูไอเข้าเข้า sign in ตั้งแต่ตัวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอ่าลองไปดูหลังจากจากที่ผมเป็นตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย
ไว้ โอเค
ผมจะจะลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปห้องนั้นหลังจากตรงนี้ก่อน
โอเค โอเคครับ
ในส่วนที่หนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือถ่ายรูป capture หน้าจอ นะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกของผู้เข้าอบรม เอ่อเรื่องไฟล์ถ้าเขามีปัญหามีไฟล์สำรองไหมหรือว่า
มีค่ะอยู่ที่พี่ตุ้มเดี๋ยวพี่ตุ้มแชร์พรุ่งนี้พี่ตุ้มจะเตรียมให้ทุกคน
ก๊อปใส่ทำได้ใช่ไหมเอาลงเครื่อง
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่าใช่เตรียมไว้
ก๊อปใส่แล้วเอาลงเครื่องไว้แต่ละเครื่องอย่างนี้ก็ลงเครื่องพี่นกไว้เลย ได้เพื่อที่จะจะได้แชร์ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมไฟล์ให้มีไฟล์มาแล้ว
นะครับ อ่ามีไฟล์แล้วก็แชร์
รวมถึงตัวบทความด้วยแต่ว่าบทความเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้เพราะเราไม่ต้องไม่ต้องอะไร
อ่า เราต้องรู้ step ของคนที่นำเสนออ่าตอนนี้ A มาแล้ว
โอเคอ่าห้องที่สอง
โอเคเดี๋ยวเราจะได้ไปพร้อมกัน เสร็จแล้วเนี่ยตัว A เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเวลาที่ใครเป็นเจ้าของห้องนะครับเป็นแอดมินหลักนี่นะ เราจะต้องเปลี่ยนชื่ออย่างที่ที่เปลี่ยนก็คือสคบส จุดวิทยาวิชาการ
ครั้งที่สอง
เว้นวรรคแล้วก็ครั้งที่สอง
ห้องที่หนึ่งห้องที่สอง
อ่าเว้นวรรคห้องที่หนึ่งครับผม
ห้องที่สองห้องที่สาม
อ่าแต่ของ A ก็เปลี่ยนเป็นห้องที่สองนะครับนะห้องน้องคนอื่นเวลาที่เป็นแอดมินก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้อ่า revise อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้อง record อ่าวิดีโอ การ การ record วิดีโอเนี่ยมันจะต้อง record เวลาที่เขาจะนำเสนอแล้วอาจารย์วิพากษ์เสร็จของแต่ละคนนะ record แล้วก็หยุด record แล้วก็หยุดไปเรื่อยๆ นะครับมันก็จะมีการถามเสร็จแล้วเนี่ยประเด็นก็คือว่า เวลาที่อาจารย์เขาเข้ามาเนี่ยเราก็ต้อง make make host ให้ไอ้ co-host ให้เขาอาจารย์วิทยากรเนี่ยนะการ make co-host ทุกคนทำเป็นใช่ไหมครับ make co-host ได้ใช่ไหมครับต่อเปิดไมค์ได้ครับ โอ้พยักหน้าก็ได้ครับอยากชื่อไปแล้วโอเค
ได้ครับ
ถ้า make co-host ได้คนที่เราจะ make co-host มีใครบ้างก็มีวิทยากรกับคนนำเสนอนะครับ พอ เขาจะนำเสนอเราจะ make make ให้เขารอก่อนเลยก็ได้ว่าให้เขาเป็น co-host เวลาที่เขาจะนำเสนอเพื่อแก้ปัญหาว่าถ้าเน็ตเรามีปัญหาหรือใครมีปัญหาเขาก็ยังสามารถที่จะนำเสนอได้อยู่นะครับ นะครับไปเรื่อยๆอ่าจะจะประมาณนั้นนะครับในส่วนของของการ make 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 host อ่า make host อ่า มีอะไรอีกที่ผมลืมไหมลองลอง confirm ดิผมอาจจะลืม
ก็คือพอพอนำเสนอครบทุกคน ก็
อ่า
ตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวพี่ตุ้มจะ คืนนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมแบบประเมินเตรียมลิงก์ให้แล้วก็ให้คณะทำงานเนี่ยส่งลิงก์ให้เข้าไปในไลน์เพราะทุกคนจะต้อง
จริงๆจริงๆแล้ววิธีส่งลิงก์อะนะผมไม่แน่ใจนะพี่ตุ้มว่าเราส่งลิงก์เข้าไปที่แชทนี่เลยได้ไหมพี่ลองส่งลิงก์มาให้ผมแล้วผมจะจะก๊อปลิงก์แล้วก็ส่งไปในแชทนี้แล้วก็เลยจะลองทำทำประเมินผ่านแชทนี้เลย
หรือว่าให้เก็บข้างนอก
ไม่ไม่มันก็เก็บที่เดิมของมันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอำนวยความสะดวกเขาในการทำว่าทำหน้าจอเลยไม่ต้องไปเข้าไลน์
อ๋อได้ ได้ จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวพี่ต้องส่งให้นะ
ลองดู แล้วเราจะได้ลองทำทำ อ่า ไอ ดี ของห้องหนึ่งน้องน้องกวางเขียนลงได้เลย ห้องหนึ่ง จำได้อยู่ใช่ไหม
อะไรล่ะครับจำไม่ได้
อ่าคลิกคลิกคลิกที่หัวมุมนะฮะหัวมุมมันก็จะมีปุ่มเขียวๆอ่ะ ปุ่มเขียวๆของ meeting อ่ะ meeting information อ่ะ โชว์เห็นไหม เห็นป่ะ ตรงข้างๆ recording อ่ะตรงข้างๆ YouTube on อ่ะ เห็นไหม อ่านั่นแหละก็จะเป็นหมายเลขของห้องห้องที่ ที่ที่หนึ่ง ต้องส่งมายัง
ครับครับครับกำลังเปิดอยู่ขอเช็คไปดู
เดี๋ยวเราจะลองอ่าทำ ทำในส่วนของแบบสอบถามด้วยนะครับ คือคือเราจะใช้ตรงแชทเนี่ยในการทำกิจกรรมเลยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสร้างโพลเพราะว่าทุกอันเนี่ย สร้างโพลได้อยู่แล้วก็ทำจากโพลเลยก็ก็ได้แต่ว่าเรา
เอาที่มันอยู่ข้างนอกนะ ตอนแรกว่าจะไปแจ้งกันเลยไม่เอาละไม่ต้องเอาแค่นี้นะ
ทำบนบน Google พี่ส่งมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับส่งกันนะครับ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ ว่าพอทุกคนคลิกแล้วจะเป็น เช่นไหน เพราะว่าอันนี้ผ่านทำทำผ่าน Google Google Chrome
ฟอร์ม
ไหนพี่ตุ้มไปอยู่ไหนเนี่ยทำไม
แม่
คลิกแล้วไม่ไม่ขึ้นโอ้
มันต้องคลิกคลิก
ช้าจังไปเฝ้าเป็ดนี่
อุ้ย
อ่า ปึ๊บพอผมผมก็จะก๊อปลิงก์ลิงก์มาที่แชทนะไปที่ everyone อ่าทุกคนเห็นลิงก์ไหมครับ
ลองดูที่เปิดได้ไหม
เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
อ่าได้เห็นลองทำเลยครับ
ลองเปิดหน่อยค่ะ
ลองทำไปเลยทำไปเลยอ่าทำไปเลยเพราะว่าเราต้องการดูผลว่าถ้าผู้อบรมทำเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงทำไปพร้อมๆกันเลย มันไม่มีเพศที่สามนะผมก็ยังเป็นต้องเลือกชายอ่ะนะ
ไม่เธอเลือกหญิงสิ
เออเลือกหญิงไม่ได้ ผมขอเป็นผู้เข้าร่วมประชุมแล้วกันอายุผมนี่ผม
คิดสิ
ขอน้อยๆหน่อย <laughs> การศึกษาเหรออื่นๆได้ไหมประถม นะครับ
มันใช้เวลาพอสมควรนะ
ก็ก็ไม่เป็นไรก็คือทำพร้อมๆกันไง
เยอะ
แต่ว่าถึงตอนอื่นเนี่ยหลักการก็เหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ลองเหมือนจริงแล้วเผื่อติดขัดอะไรเราจะได้
ครับ
เนี่ย ตำแหน่งผมอะไร
อืม
อ่าไปก็ได้เอาไป
สังกัดอะไรนะ อ่าถัดไป
เทียบอ่ะเทียบ
มีตอบโอ้โห
อืมเยอะ
อ่า
คลิกไปเลยคลิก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 
ไม่ต้องอ่าน
ไม่เขาก็คงจะยากอะทำไม เอ่อ เอาแบบไหนผมแบบกาตอนสมัยผมเรียนมัธยมเลยนะเนี่ย
เออนะ ตำปลา
ผม เดาสุ่มใจพี่ตุ้มนะว่าเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ ยังไงก็ได้ให้ตอบมาใช้ได้
โอ้ เยอะมากเลยทำไมต้องถามขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ก็ พี เอ็ม คิว เอ็ม ไง
โอ้โห
พี เอ็ม คิว เอ ไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมาบอกทีหลังว่า ไม่ใช่ ยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีกเออื
โอ้ย อ ม
ไม่มีไปไม่มีไปเรื่อย
คำตอบของคุณอะไร
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้สำหรับตัวฉัน
ไม่พึงพอใจ
ห้าหกสามบอกเลข
ระบบช้าเอออ่า
บอกเลขไป
ไม่มี
งวดนี้ โอ้โห
เยอะ
เขาน่าจะ
เจ้าพ่อเจ้าพ่ออุเทนเอา
เขาน่าจะตอบยากนะเนี่ยต้องใช้เวลา
ก็ตอบก็คลิกไม่คลิกไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วตกข่าวแล้ว
อืม
ไม่ได้บังคับให้ตอบ
อ๋อไม่ตอบก็ได้
เออคลิกไม่มีไปก็ตอบ
แต่แต่ว่าถ้าช้อยจะต้องตอบ
เออ ถ้า
อ๋อ
ถ้าคลิกว่ามีปุ๊บมันก็จะต้องพิมพ์
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
จบแล้ว
อะไรเนี่ย โอ้โหสี่ตอน
ถูกเนี่ยว่าแต่แบบกลางของสถาบัน
อืม
อืมไปคิดใหม่
ไม่ทันแล้วปีหน้าแล้วกัน
กันเลยนะครับ พี่น้อง
ปีนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องเยอะ
จริงถามแค่สองเรื่องนะเข้าได้ไม่ได้
อืม
อ่ะโอเค
อ่าตอนตอนนี้ ตอนนี้อ่าทุกคนลองทำดูแล้วใช่ไหมว่ามันเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเราก็ประเมินว่าเราจะให้เวลาเขาทำประมาณกี่นาทีแต่เขาก็ทำได้จากจากตัวนี้ได้เลยนะครับผมว่าก็โอเคอยู่คือเราไม่ต้อง
อันนี้อันนี้คือขออนุญาตครับอันนี้คือให้ทำหลังจากที่เอ่อปิดปิดการนำเสนอจบการนำเสนอ
จบการนำเสนอแล้ว ทำหลังสี่โมงครึ่งก็ได้
ครับ
อ๋อโอเคครับ
เราเราเรา
ส่งมาทีหลังส่งมา
พวกหนูมี
เรา
ทีหลัง
หน้าที่ส่งลิงก์เข้าไปให้เฉยๆ
พอเรา
ไม่มีการรวมกลุ่มอีกครั้งแล้วใช่ไหมก็คือถ้าออกจากห้องย่อยก็คือจบการนำเสนอก็คือจบเลยใช่ไหม
ถูกถูกจบเลย เดี๋ยวพี่
คือใช่คือห้องเราเนี่ยเราขอเวลาไว้ถึงหกโมงเย็นเพราะฉะนั้นหลังจากปิดคลาสแต่ละชั้นเนี่ยเรายังไม่ต้องปิดห้องนึกออกป่ะ ยังไม่ต้องปิดห้องปล่อยไว้ก่อนแต่เราหยุดนะหยุด stop อ่าหรืออะไรเงี้ยหยุดไว้ก่อนแต่คงหน้าจอไว้ก่อน เพื่อที่เพื่อที่จะให้โอกาสของแต่ละคนได้ได้ทำอะไร หน่อยนึงอะไรเงี้ย
ทำอะไรอะครับ
ไม่ต้องเสร็จเพื่อปิดกลับอะไรเงี้ย เขาจะออกก็ออกด้วยตัวเองเขานะครับเราก็รอดูความเรียบร้อยอะไรเงี้ยฮะ
อ้าว ดูพี่โชว์นี่เหรอครับ
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวผมโชว์ <laughs> อ่าตอนนี้เรามีประเมินแล้วมีอะไรเงี้ยพี่ตุ้ม
จบ
อ่า
เออ
ก็ถ่ายรูปแล้วก็จบของเราแล้วไอ้ขั้นตอนของการมอบ มอบเอ่อ
เอ่อก็คือจริงๆ
ดีเด่นของแต่ละรุ่น
จริงๆเออพอพี่คนที่หนึ่งนำเสนอเสร็จเนี่ยอ่ะคนระหว่างที่คนที่หนึ่งนำเสนอวิทยากรเขาจะเปิดแบบ Google Form มาเองเขาเปิดเขาเปิดอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เขาก็คลิกไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ที่มีหน้าที่ระหว่างที่เขาทำไปเรื่อยๆพี่ก็จะโหลดข้อมูลมาเรื่อยๆแล้วก็ประมวลผลไปรอ เพียงแต่ว่าก่อนที่จะปิดเนี่ยพี่ก็จะแจ้งว่าห้องที่หนึ่งคะแนนสูงสุดก็คือขั้นนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปเรื่อยๆเพราะนั้นคนที่จะบอกคะแนนคือพี่พี่จะบอกให้
อ่า อืมอืม
ก็คือบอกก่อนที่จะเริ่มสักสี่ห้านาทีอย่างเงี้ยก็จะแจ้งแล้วก็วิทยากรก็จะประกาศว่าห้องนี้ผู้นำเสนอดีเด่นก็คือ น้องของแปม
ใช่ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รับเกียรติบัตรหลังจากนี้ก็คณะก็อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราชี้แจงไปแล้วเป็นสิ่งที่วิทยากรทราบแล้วว่าท่านจะต้องเป็นคนประเมิน
โอเคโอเค โอเค
แล้วท่านก็มีลิงก์เราไม่ต้องส่งลิงก์
อ่าฮะ
ลิงก์ลิงก์ของวิทยากรไม่ต้องส่งเท่านี้ค่ะวิทยากรมีแล้วนะคะค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับผม อ่าตอนนี้โอเคนะในเบื้องต้นต่อไปผมจะเป็นผู้เยี่ยมชมห้องย่อย
เอ่ออีกประเด็นหนึ่งนิดนึง
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอ่อให้น้องๆทุกคนช่วยจับเวลาสิบห้านาที นะพอได้สิบนาทีก็ message พิมพ์ข้อความผ่าน message เข้าไป ว่าเหลือห้านาทีค่ะ แล้วก็พอเหลืออีกห้านาทีพอหมดเวลาก็พิมพ์อีกรอบหนึ่งหมดเวลาค่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเตือนคนนำเสนออยู่ตลอดเวลาให้ให้เขาดูแต่ว่ายังไงวิทยากรเขาก็จะเตือนเองแหละว่าถ้ายังไม่เลิกเขาก็จะบอกเองก็หมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เกินบวกลบนิดหน่อยได้อยู่ ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลเออ
อ่าโอเคไหมพวกเรา โอเคไหม เดี๋ยวมันมีแอปเกี่ยวกับเรื่องของจับเวลาให้อะนะ ก็เดี๋ยวไปว่ากันก็แล้วกันเดี๋ยวก็ให้ต่อไปเราจะออกจากห้องนี้นะ เราจะออกจากห้องนี้ผมจะหยุดการบันทึก แล้วก็หยุด